แม้ต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคนานาประการ ภายใต้การนำของพระเยซูเจ้าและพระแม่มารี ในที่สุด คุณพ่อบอสโกก็สามารถจัดตั้งศูนย์เยาวชนได้สำเร็จ โดยท่านมักเล่าถึงความฝันเรื่องหนึ่ง ซึ่งคล้ายกับเมื่อตอนอายุ9 ขวบ ความฝันที่เป็นดังประทีปส่องทาง และเป็นแรงบันดาลใจให้สามารถบรรลุภารกิจในการตั้งศูนย์เยาวชนแห่งแรกขึ้น
พ่อฝันว่าพ่อกำลังยืนอยู่ท่ามกลางฝูงสัตว์หลากหลายชนิด ทั้งสัตว์ป่า แพะ แกะ นก แต่ละตัวส่งเสียงคำรามจนพ่อรู้สึกกลัว และอยากจะวิ่งหนีไปให้พ้น ทันใดพ่อเห็นสตรีผู้หนึ่งอยู่ในชุดเลี้ยงแกะ ที่บอกให้พ่อพาฝูงสัตว์ไป โดยที่เธอเดินนำหน้า เราเร่ร่อนไปในที่ต่างๆ และต้องหยุดพัก3 ครั้ง แต่ละครั้งที่หยุดพักมีสัตว์หลายตัวกลายเป็นลูกแกะ ทำให้มีสัตว์เชื่องเพิ่มขึ้น เมื่อเดินมาไกลมากแล้ว เราก็มาถึงสนามหญ้าแห่งหนึ่ง พวกสัตว์ต่างก็กระโดดไปมา พร้อมกับเล็มหญ้าเขียวชอุ่มกิน และเลิกทำร้ายกัน พ่อรู้สึกเหนื่อย อยากจะนั่งพักริมทาง แต่สตรีผู้นั้นบอกให้พ่อเดินต่อ เมื่อเดินมาได้พักหนึ่ง พ่อเห็นสนามหญ้ากว้างใหญ่ รอบๆสนามมีเฉลียงทอดยาวไปยังวัดหลังหนึ่ง จำนวนแกะเพิ่มขึ้นจนกลายเป็นฝูงใหญ่ มีคนเลี้ยงแกะหลายคนมาดู แต่อยู่ได้ไม่นานก็หายตัวไป ทว่ามีสิ่งหนึ่งที่ทำให้พ่อต้องประหลาดใจมาก นั่นก็คือมีแกะหลายตัวได้กลายเป็นคนเลี้ยงแกะ ให้การดูแลฝูงแกะ และเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นก็แบ่งแกะเป็นกลุ่ม และพากันแยกย้ายไปในที่ปลอดภัย พ่อพยายามจะปลีกตัวออกมา แต่สตรีผู้นั้นชี้ให้พ่อมองไปในทางทิศใต้ ที่นั่นพ่อเห็นทุ่งข้าวโพด มันฝรั่ง กะหล่ำปี ผักและหญ้านานาชนิด และสตรีผู้นั้นก็พูดว่า
จงมองดูอีกครั้งสิ
พ่อหันไปมองเห็นวัดใหญ่สูงสง่าหลังหนึ่ง ภายในวัดมีคนนั่งประจำอยู่ที่ออร์แกนและกลุ่มนักขับพร้อมจะขับร้อง มีคนมาเชิญพ่อถวายมิสซา พ่อเหลือบไปเห็นแถบผ้าสีขาว ห้อยลงมาจากเพดานวัด มีตัวอักษรใหญ่เขียนว่า
ที่นี่คือบ้านของเรา ณ ที่ซึ่งสิริมงคลของเราจะแผ่กระจายออกไป
พ่อหันไปถามสตรีผู้นั้นว่าพ่ออยู่ที่ไหน และทั้งหมดนี้หมายความว่าอะไร สตรีผู้นั้นตอบพ่อว่า
เธอจะเข้าใจทั้งหมด เมื่อจะเห็นสิ่งเหล่านี้ด้วยตา อย่างที่เห็นด้วยมโนภาพในขณะนี้